สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ มีน้องท่านนึงค่ะ อยากทานขนมมากแต่น้องเนี่ยแพ้แป้งสาลีนะคะ แล้วก็อยากได้เป็นแบบวีแกนแพ้ไข่ ไม่ใส่เนยนมน้ำมันน้ำตาลนะคะ จริงๆอัลมอนด์ทานได้แต่ก็ยังแพ้อยู่หมิวก็เลยลองคิดสูตรแบบไม่ใส่อัลมอนด์ด้วยค่ะ แป้งชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำยากเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีกลูเตนค่ะ ต้องใช้ไข่ในการยึด น้องเขาก็เลยสั่งเหมาสั่งทำไปเลยค่ะ จริงๆแล้ว สิบห้า ชิ้นก็ได้นะคะ หรือ สิบ ชิ้น น้องเขาก็เหมา สิบแปด ชิ้น หมิวก็เลยได้คิดสูตรออกมาเป็นคุกกี้อัลมอนด์นะคะ แบบนิ่มค่ะ น้องเขาก็สั่งไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ น้องเขาก็ทักมาบอกว่าประทับใจมาก อร่อยมาก หมิวก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุกกี้ตัวนี้ หนึ่ง ชิ้นเพียงแค่ สี่สิบห้า กิโลแคล ที่สำคัญดีต่อสุขภาพมากๆเลย กินง่าย หมิวได้ลองชิมก็ชอบ ขอบคุณที่ทำให้หมิวได้คิดสูตรขนมดีๆ แบบนี้นะคะ